ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องนี่มาสอกเบิงงัวงามอยู่ทางจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับนี่แหละมาเบิงช้างเผือกอยู่ในป่าครับพี่น้องครับนี่แหละของแท้ครับพี่น้องครับอ่าวัวสวยๆนะครับพี่น้องครับมาเบิงว่าอยู่นี่นี่พิกัดอยู่บ้านใดนะครับพี่น้องครับอ่า ลูกที่เห็นยืนอยู่ขนาดสวยๆงามๆสีแดงเข้มๆนะครับพี่น้องเป็นลูกของพอใดเราเพิ่นจะเปิดราคาไว้เท่าใดนะครับพี่น้องครับนี่จังมูเฟรมใหญ่ๆยังสิครับพี่น้องครับมีให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับเด้อเอาก่อนอื่น Boonchoo ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับท่านอยากจะเบิ่งงัวสวยๆงามๆแบบนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดติดตามให้น้ำแน่นอนครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับพี่น้องครับอ่า นี่นะครับมาชมความสวยความงามของงัวไปน้ำกันครับพี่น้องครับชมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจไปน้ำกระไดนะครับพี่น้องครับเอาเขาก็เก็บเอาความรู้ครับพี่น้องก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับเอาสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้คุณพี่หยังครับ
กันครับกัน
พี่กันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอา อุตส่าห์มาสอกมาเห็นแหละครับพี่น้องครับ <laughs> นี่แหละผ่านมาเจอพอดีนะครับพี่น้องครับนี่งัวสวยๆงามๆอยู่นี่อยู่นี่ไปเปิดราคาให้พี่ให้น้องแบ่งปันทุกตัวเป็นบ่ครับนี่
ทุกตัวครับทุกตัว
ทุกตัวนะครับพี่น้องครับเอาก่อนที่จะไปเบิ่งราคากันนี่ก็จะพาพี่พาน้องนี่อ่าพูดคุยถึง ตัวยืนอยู่ข้างหน้านี่เป็นลูกของพ่อใดครับนี่
ของ เค เอฟ สามหนึ่งครับเจ็ดเดือนครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง เจ็ดเดือนนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตัว
ท้ายสูงสูงร้อยยี่สิบห้าครับ
ท้ายสูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องลำตัวยาวลึก แล้วก็เม็ดสีนี่เป็นเม็ดสีที่ ที่ว่าสีเอาเอิ้นว่าสีอย่างพี่เนี่ย
<laughs>
แดงเข้มๆไหมครับพี่น้องครับ
แดงเข้มๆเลยครับ
แดงเข้มๆแดงจัดๆเลยแหละครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอ่า <coughs> อยากจะเยี่ยมชมนะครับนี่มาเลยนะครับพี่น้องพิกัดของเขานี่อยู่บ้านยังกับพี่นี่
บ้านหนองไร่ตำบลสิงห์ครับอำเภอเมือง
จังหวัดยโสธรนะครับเนาะ
ครับผม
นี่แหละ นี่ ลำตัวยาวๆเบื้องส่วนหน้านะครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง เบื้องท้ายยางเป็นน้ำไข่พี่น้องก็เอาแบบธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้องครับนี่ เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นงัวที่ขี่เหล่นนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นี่แหละหน้าสวยมากๆนะครับพี่น้องครับเออ นี่นะครับ นี่แหละส่วนหน้าครับพี่น้องหูสั่นๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เอาส่วนหน้าเป็นอย่างไรเด้อครับพี่น้องครับเอาไอ้มาทั้งพี่บนนี้หันหน้าเสแดดครับผม นี่ใส่มองสวยๆ
หันหน้าขึ้นเด้
เบิ้งพี่น้องงามดีอีหลีเด้อครับนี่เอาไอ้ตอนไอ้ ตอนนี้นี่ไอ้เห็นแม่มันบ่ของตัวนี้
เห็นครับซื้อมาน้ำกันนี่แหละครับ
โอ้เป็นม้าแม่ลูก
ม้าแม่ลูกครับ
แม่มันเป็นงัวลักษณะแบบใดครับได้
งัวแม่มันเป็นงัวไทยบามันเลยครับ
โอ้ เป็นงัวลักษณะงัวไทยใหญ่นี่บ่
แม่นครับงัวไทยไงบามันเลยครับ
โอ้ออกมาให้ลูกแบบนี้แหละครับตอนพี่ไปเห็นที่แรกๆเนี่ยมันมัน ตำไหนที่ออกมานะครับ
ตอนแรกๆน้อยๆก็บ่ปานใดครับแต่พอได้ประมาณสี่เดือนขึ้นมานี่เพิ่นเริ่มเริ่มสร้างเริ่มอันนี้ของเพิ่นเองมาเรื่อยๆครับ
โอ้ไปเห็นแล้ว โอ้ย แต่
จนคู่มือนี่ละเจ็ดเดือนแล้วครับประมาณนี้ละ
เจ็ดเดือนเบิ้งทรงนะครับพี่น้องครับตอนไปเห็นที่แรกๆเป็นนี่มันตัวใหญ่จำนี่บ่สีสีบ่
บัวครับบัวบัว
มันเป็นลักษณะแบบนี้
ได้แต่สีมีแต่สี
อืม นี่นะครับพี่น้องครับ
เนื้อหนังแข้งขาเพิ่นจังมาที่หลังครับ
มาที่หลังนะครับเนาะ
แม่นครับ
กะที่ออกมาตัวหน่อยเป็นนั่นเพิ่นบลูกงัวไทยบ่กะสิคิดว่า
<laughs> แม่นแม่นแม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
นี่นะครับพี่น้องส่วนหางส่วนท้ายบึกเม็ดสีแจ่มเลยนะครับตัวนี้เด้อ จอกเป็นสีแดงน้ำหมากคุณละครับพี่น้องครับ นี่แหละใครอยากสนใจเอาพี่ตัวนี้ไอ้ค่าโตนี่พี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าเด้อครับพี่น้องครับก็บอกกันตรงๆแบบนี้แหละผู้ใดอยากจะได้อ่าชอบความสวยความงามนะครับมักน้ำน้อยเนาะ
ครับผม
นี่ครับมาแบ่งมาปันกันได้พูดคุยกันได้เนาะครับเนาะ
ครับผมได้ครับได้ครับ
อ่า นี่นะครับอยากจะมาเยี่ยมมาชมอยู่ที่ บ้านหนองไร่นะครับพี่น้องครับ
บ้านหนองไร่ตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ
อ่าตำ อ่าครับผมเอาพี่ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
ไอเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า แปด
ครับ
เก้า หนึ่ง หก
ครับ
สี่ สาม สอง สามครับ
ครับมี เฟซบุ๊ก ไหมอย่างบ่ครับ
มีครับ เฟซบุ๊กคือตะมูตะมีลูกไสหลาครับ
ตะมุตะมีลูกไส้หล่าครับพี่น้องนี่ก็คืองัวตัวนี้แหละตะมุตะมีอีหลีครับพี่น้องนี่
ครับผม
<laughs> อ่าคือของของพี่เพิ่นนี่จากการพูดคุยนี่เพิ่นก็สิมีงัวแบบนี้นะครับเด้องัวเกรดนี่แหละครับก็มีอยู่ประจำอยู่นะครับเรื่อยๆเนาะ
มีครับมีมีครับ
อ่าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ติดตามเฟซไว้เลยนะครับพี่น้องครับ เอานี่แหละ นี่สวยๆเบิ้งตัวนี้ไหมครับพี่น้องเบิ้งขอขานี่กำไรดำๆนี่ครับพี่น้อง แม่มันกับสีนี่เลยป่ะครับ
แมนครับแม่สีนี่เลยครับ
แม่สีนี่นะครับเป็นงัวตัวนี้นี่เป็นงัวที่ไหล่กว้างบักคักเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งไกลๆนี่ครับผมไหล่กว้างมากแล้วก็เป็นงัวที่หน้าสวยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับนี่แหละ อ่าส่วนหน้านะครับพี่น้องครับถือว่าสวยมากนะครับเด้อเอา นี่นะครับหนังยุ่ยๆนี่แหละครับพี่น้องหลังแตกมากครับพี่น้องครับตัวเต็ม นี่ อันนี้ยานมเด็กหลนไหมครับพี่นี่
ยาได้ประมาณสองอาทิตย์แหละครับแยกออกจากแม่แมนครับ
สองอาทิตย์ งอแงป่ะครับยานม
บัวครับบัวบัวกินง่ายอยู่ง่าย
อ่ากิน
กินเก่งพร้อม
กินเก่งพ่อมันเถอะ ก็ถือว่าเป็นงัวที่บ่มีตำหนิเล่นป่ะครับตัวนี้
บัวครับบัวมีตำหนิครับ
นี่ ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้พี่น้องพี่น้องครับท้ายไส้แดดนี่สะท้อนเสียงเหลี่ยมมากๆครับพี่น้องอ่ะเด็ดอีหลีพี่น้องตัวนี้ นี่แหละช้างเผือกอยู่ในป่าของแท้นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อใครอยากจะได้แบบนี้ครับผม
พี่น้ำเพิ่งมาพี่
อ่าต่อ อ่ะไป
พี่เร็ว
ไปเร็ว
ละเออ
นี่
น้ำเพิ่ง
นี่นะครับเอาซื้อน้ำผึ้งมาครับ
แม่นครับ
ชื่อน้ำผึ้งนะครับพี่น้องครับเอาต่อไปมาเบิ้งไอ้คูใหญ่ๆนี่เป็นแม่ลูกป่ะครับนี่
แม่ลูกครับแม่ลูกคู่นี้
แม่ลูกโอ้ตัวนี้กับบือคือกันนะครับพี่น้องครับ อันนี้ลูกของพ่อได้ครับที่ยืนอยู่ข้างหน้า
อันนี้ก็ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ลูกพ่อเดียวกันครับตัวนั้นเด้อเมื่อกี้เด้อพี่น้องครับลูก
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เปิด เค เอฟ สามหนึ่ง ไม่ใส่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับตัวนี้จักเดือนแล้วครับไอ้
ตัวนี้จะเข้าแปดเดือนแล้วครับ
จะเข้าแปดเดือนนะครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวนี้ไหมครับพี่น้องยาวลึกอีกตั้งหากครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่เลยล่ะตัวนี้ หนอกใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะเยี่ยมชมนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้เบื้องส้นหนานะครับพี่น้องครับนี่แหละชมความสวยความงามไปด้วยกันนะครับพี่น้องนี่แหละขาใหญ่บักคักพี่น้องครับตัวนี้นี่กีบกำไรดำนี่แหละครับพี่น้องซึ่งว่าแบบนี้เกิดจากแม่แบบไหนนะครับพี่น้องครับแม่มันก็ยืนอยู่นี่ครับพี่น้องครับ นี่เด้อจะพาดูนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ก่อนจังมาเบิ้งลูกอีกครับพี่น้องครับ อ่า นี่จังไอ้ตัวนี้นี่มันเป็นลูกที่ใดของของแม่เพิ่นล่ะครับ
ตัวนี้ลูกแรกครับลูกสองในท้องครับ
ลูกแรก โอ้ก็แสดงว่าแม่นี่ท้องอีกแล้วเนาะ
แม่นครับท้องอีกแล้วท้องพ่อเก่าเนี่ยครับ
ท้องพอเก่า เค เอฟ สามหนึ่ง คือเก่าครับพี่น้องนี่แหละแม่นี่โครงสร้างบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเป็นวัวเฟรมใหญ่ถือว่าใหญ่มากเลยส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบสองครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับพี่น้องแล้วก็ลักษณะเด่นตัวนี้เป็นงัวที่ตัวยาวบักคักเด้อพี่น้องแม่พันธุ์ตัวนี้ ส่งลูกมาให้นางนาบักคักเด้อครับพี่น้องนี่เนาะ ท้องประมาณจักเดือนเหรอครับไอ้นี่
สี่เดือนนะครับ
สี่เดือนเนาะครับเนาะ ตัวนี้ไอ้ประกันท้องให้อยู่ไหมครับตัวนี้
ประกันท้องครับประกันท้องครับ
นี่แหละครับส่วนไทยเป็นงัวที่ไทยเปิดดีนะครับพี่น้องครับไทยกว้างๆนี่แหละเงาหางใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องจิ้มดำๆนี่แหละ อ่าเด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับนี่แหละบางคนว่างัวนมมีติงตุปุนี่ครับพี่น้องออกลูกเป็นยังไงเนาะนี่แหละครับพี่น้องครับ
มันออกลูกยังซี่แล้วครับ
ออกลูกยังซี่ล่ะบางคนบ่อยากได้นมติงพี่น้องลึกบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละ การเลี้ยงลูกนี่น้ำนมบักหลายนี่พี่น้องนี่นี่ อ่า นี่นะครับพี่น้องนี่แหละ นี่เงาหางย่างไงบักคักครับพี่น้องนี่ก็ค่อยเบิ้งไปเนาะ นี่นะครับพี่น้องเด้อ นมมันลูกมันกับบ่มีติ่งนี่นะ
มีมีอยู่ครับมีอยู่แต่ว่ามันเป็นเป็นปี๊
มีบ่เดี๋ยวบ่เห็น มันเป็นมันเป็นตุ่มมันเป็นตุ่มมือซืนบ่
น้อยๆ แม่นครับเป็นตุ่มน้อยๆ
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากอันนี้เป็นแม่ลูกแล้วก็แม่ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง คือเก่าเด้อครับเอาไอ้ตัวนี้ลูกนี่ไทยสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ลูกมันร้อยสามสิบบวกครับ
หนึ่งร้อยสามสิบกว่าแล้วล่ะครับพี่น้องครับนี่แหละหน้าเอิกส่วนหน้าของแม่เป็นยังไงครับพี่น้องครับ นี่แม่ยังสาวๆสดๆอยู่ท้องแล้วนะครับ นี่แหละกีบลงกีบเล็บกำไรดำเด้อครับพี่น้องเด้ออ่า จังซี่กับเปิดแบงค์นะครับพี่น้องเด้อแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวเฟรมนี่ของอ่าคุณพี่กันนี่เพิ่นก็มีมาให้แบบนี้แหละเอาไอ้จังไอ้อันนี้เขาเปิดแยกบ่ครับ
ไอ้เปิดแยกก็มีครับแยกก็ได้
แยกก็ได้รวม
ยกก็ได้ครับ
เอายกยกคู่นี่ไปเท่าไหร่ครับ
ยกคู่นี่ผมเปิดไว้สามแสนครับ
เปิดไว้ที่สามสิบนะครับเป็นแม่ทอง
แล้ว
เค เอฟ สามหนึ่งแล้วก็
ครับผม
ลูกยูหันตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง มีเอกสารมีใบมีหลอดให้บ่ครับ
มีครบเหมือนทุกอย่างครับ
มีเอกสารครบนะครับพี่น้องครับอ่า นี่แหละครับ
ราคายังมาคุยกันหน้าคอกได้ครับ
ราคาต่อรองหรือพูดคุยหน้าคอกได้ครับพี่น้องครับนี่มันตัวใหญ่อีหลีนะครับพี่น้องเบิ่งความ
ครับผม มาชมตัวจริงก่อน
มาชมตัวจริงก่อนครับพี่น้องครับนี่เอา เอาให้ผมตีตามๆแต่ละตัวน้ำกันราคาตัวมันก็แสนขึ้นอยู่แล้วพี่น้องครับก็ตีเอาเด้องวดทองครับแม่มันก็ได้ อ่านี่นะครับ บัดนี้อยากจะได้แต่ลูกล่ะครับ
คันแต่ลูกนี่ผม มองเอาเงินเลยนั่นแสนเจ็ดห้าพันครับ
แสนเจ็ดห้าพันมองเอาครับพี่น้องครับบอกง่ายๆกันเลยแบบนี้แหละ
เอาง่ายๆไปเลยครับ
ชัดๆเลยนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริงเห็นหน้าคอก่อนครับพี่น้องครับ หลายๆคนนี่ผมคิดว่าสายง่วงงามขันมาเห็นตัวจริงผมว่ามีหนีบ่ออกครับ <laughs> นี่ เด็ดๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับ บัดนี้ของแม่ล่ะครับมองเอา
ของแม่มองเอานี่แสนสองครับ
แสนสองนะครับนี่แหละผู้ใดเห็นแม่พันธุ์ที่ส่งลูกแบบนั้นแล้วนะครับอันนี้มองเอานี่อยู่แสนสองเลยครับพี่น้องครับ นี่เด้อค่ารถค่าร้านนี่ก็ยังคุยกันเอาเด้อครับพี่น้องเลือกรถมาใส่เองสินะครับเนาะ นี่
ขันบ่ไก่กับส่งฟรีครับ
อันว่าไกลนี่ส่ง
พร้อมส่งเลย
ส่งฟรีให้พร้อมนะครับพี่น้องนี่เบื้องด้านนี้เต็มๆครับพี่น้องครับ นี่แหละ ปาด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 งัวทั้งจะโสนี่เพิ่นงามตัวครับพี่น้องนี่ใส่ใหญ่อีหลีครับพี่น้องเบิ้ง นี่ ส่วนหนานะครับพี่น้องครับ นี่ไหมเหนียงไหมครับกำไรดำๆนี่แหละ อ่า พวกไอ้ตำหนิอย่างอื่นนี่บ่มีอย่างมันบ่ครับนี่ไม่มีตำหนิเลยเด้อครับพี่น้องครับ
บ่มีครับบ่มี
นี่ขาทกขาถอนไม่มีปัญหาดอกยางไวๆนะครับ <laughs> กระดูกใหญ่อีหลีครับพี่น้องนี่กระดูกกระดูกของสั่งไหม นี่แข้งขาบอกใหญ่เลยแหละครับผม นี่มาเบิ่งมาเลือกมาเบิ่งเอาครับผมกะมีหน้าที่ไป
ไปย่างไปโชว์ก็ดีละย่างไปโชว์ย่างไปเด้
ซอเออเดินเดินเออนั่นแหละ
อย่างย่างไปคุณ นี่กินแต่นมข้างหลายไงล่ะ
เอาจริงๆซะพี่น้องครับต้นท้ายของลูกขันว่าร้อยสี่สิบคุณเกือบๆนะ
<laughs> ผมกับว่าโอ้ตั้มๆไปซื้อๆครับ
วันตามผมว่าบ่ ตามที่ผมทายมาเนี่ยเกินร้อยสามสิบห้าแล้วครับพี่น้องครับ
เกินเกินจังว่าครับ
ดีบ่ดีร้อย ร้อยสี่สิบคุณละ นี่ตั้งแม่มันนี่ก็ต้นสูงของผมการนี่ก็ประมาณร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องเด้อสูงใหญ่อยู่ครับผม
ผมก็ตีตั้มๆไว้เอาตามปกติเนี่ยครับมันยังบ่ขาดบ่เกิน
เออ ครับผม จังบ่ขาดบ่เกินเนาะ ครับเอานี่แหละมีมาให้พี่น้อง เห็นง่วงงามเรามาสู้กับว่าอยากปิดคลิปดิพี่น้อง <laughs> เห็นนะครับสีตัวนี้เนาะพี่น้องเอาอยากจะได้มาชมได้ครับพี่น้องครับเออพูดคุยสอบถามมาเลยนะครับเด้อ กับคอกบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ มีให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมชมนะครับเนาะ เอาเรียกง่ายทุกตัวเนาะพี่เนาะ
เลี้ยงง่ายทุกตัวกินง่ายครับเชื่อง
กิน กินง่ายทุกตัวเชื่องทุกตัวนะครับพี่น้องเด้อเอามาเอาครับจังในคลิปนี้
จับได้ใบได้
ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องครับสำหรับวัวงาม สร้างเผือกอยู่ในป่าครับพี่น้องครับมักโตไหนมักคูไหนยกได้แยกได้นะครับก็มีให้พี่น้องได้เยี่ยมชมครับเอาจังไดก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่เด้อ
ครับผม
อ่า พี่น้องครับนี่อยู่ข้างป่าในสวนนี่ด้วยครับนี่สร้างเผือกอยู่ในป่าป่ายางพารานี่แหละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณที่ให้มาเยี่ยมชมนะครับนอกขอกงัวงามก็จังไดคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง